โอ้แล้วเดินกลางมาสวยงามมากครับ Markky โซนกับเต๋าเอ็กครับฟรีครับแล้วสไลด์ยิงใส่โทนี่
Markky อ้อมมา
โอ้แล้วข้างหลังครับ Markky ครับไปดันใส่แฮปปี้ครับและข้างหน้าตีสิ่งก่อสร้างเก็บไปจนได้ครับเบคอนไทม์
ฝั่งของทั้ง Markky แล้วก็หมูครับ
เฮ้ย Markky กระโดดใส่เอเลสครับเหมือนตัวนี้ลากออกมาได้หนึ่ง step โอ้โหเอเลสไม่รอดแล้วแหละเกสเซิร์ตเก็บไปครับแฮป
กี้ไม่ถึงครับ
เหตุเกิดเพราะเอเลสลึกฮะโอ้คิดว่าเพื่อนจะช่วยได้และไอปอสโปดูทรงและกลับไม่ได้จะยิงกระจายและ
ไม่รอดครับ
slow ด้วยครับ stun เป็นหมู่คณะครับโอ้แล้วเปลี่ยนมาเป็นสอง แล้วกระโดดหลบไวพิจันด้วยครับโอ้แล้ว Markky หักเอเลสมาตายจริงแต่มีเกราะเกิดครับแล้วยิงใส่มาร์กี้ยิงอัด
เกิด ชุบ
Markky แต่ Markky มีเกราะร็อกชิลของซาท่าโดยไอปอสโปทำสวยและเหลือเพียงแค่เกสเซิร์ตเท่านั้นครับและ Markky มาเป็นมือที่สามช่วยเก็บตัวของโรลิออนฝั่งตรงข้าม
นึกว่าจะแค่นั้นครับคู่ได้บิดพอฟิกเกอร์ไปเลย
อ้าวและไอปอปโปโดนล็อกมาครับด้วยลิฟต์ออฟของ Markky ครับแล้ววางแซลี่ไนท์โอ้ยกสองโดนล้างลงมาครับแล้วลงมาหรือยัง
เคเซ่เข้าไปช็อต
Surprise, motherfucker.
อ่านี่ไงลงมาแล้วแอบมาแล้วเข้ามาครับคาปากครับแล้วดูครับคาที่โอ้โทนี่ครับอยู่ที่นี่แบบนี้โดนจี้เข้าไป
อู้ขึ้นรถมาด้วย
เออที่ไหนได้ครับ แอบมากับเพื่อนนะ
ไอตัวผู้ก็มีลูกได้ด้วยครับ
เออทำทำท่าทำทางเหมือนจะไม่มาแล้วตอนแรกโอ้ยิงครับแต่ Markky กระโดดข้ามหัวไปครับนี่ฮะโอ้เป็นเด็กก้าวร้าวครับไม่เคารพใครเลยครับกระโดดข้ามไปข้ามมาและกลายเป็น เอ็น ที เอส ซี ครับที่โดนฆ่าไปไม่มีนะฮะเอานะฮะดักเวฟกลางครับและตัวของดาร์เบซี่ใครได้ใครเหยียบและไอ้ป๊อปโปได้ไปเฉยเลยครับโอ้โหบัฟเขาได้แต่ว่าของเขามีครับและโทนี่โดนหนักมากครับพร้อมกับแฮปปี้ครับที่ตายเหมือนกันโทนี่เกิดมาอีกหนึ่งชีวิตครับและกดโดโฮริโซริเทิร์นโปรับ
แต่เขาไม่สนครับไปใส่อีเลสแล้วครับ ไปหมดแล้วครับ
damage ทุกอย่างและทนไม่ไหวตายไปก่อนโทนี่ที่เพิ่งจะมาโอ้และรถคันหนึ่งตอนนั้นแฮปปี้เคลียร์ออกตัวเองตายมีเกราะเกิดครับและห้าลุมหนึ่งเก็บแฮปปี้ครั้งหนึ่งแม้ว่าจะไม่มีรถแม้ว่าจะไม่มีคีปแต่เขามีใจโอ้โทนี่โทนี่กับเอเลสพยายามจะกันแล้วและสุดท้ายเป็นเบคอนไทม์
มีรถอยู่คันหนึ่งครับ แต่หมดแล้ว โอ้